สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานก็นะครับวันนี้พาพี่น้องนะครับมาหางัวงามๆครับไซส์ใหญ่ๆยักษ์ๆครับราคาเกษตรกรราคาถูกๆครับพี่น้อง งัวหลักแสนจัดโปรครับวันนี้งัวงามคูครับไซส์ใหญ่ยักษ์ครับวันนี้พบกันอยู่ที่คอกของคูต้าฟาร์มครับ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อ่ะบ่เสียเวลาไปทักทายคูต้าได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณตาฟาร์มนะครับ
สวัสดีครับผม คลิปด่วนเนาะวันนี้เนาะ
อำเภอเมืองมหาสารคามเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดห้าครับ
จัด
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าหกหก
ครับผม
ไอดีไลน์นะครับศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดศูนย์เก้าห้าหกศูนย์คลิปนี้บ่ผิดหวังครับงัวงามครับสองตัวนี้ครับ
บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ผู้ใดกำลังมองหางัวงามครับใส่ใหญ่ๆแบบเกรดประกวดเลยครับตัวนี้
เป็นแคนเลย เอาเป็นแคนเลย
เอาเอาตัวตัวใดก่อนต
ตัวันี้ก้อนก็ได้
วตัวซ้ายก่อนก็ได้เนาะ
ครับลูกซีวายศูนย์เก้าหกนี่
เอาตัวซ้ายซ้ายมือนะครับเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่าเป็นแม่สาวเนาะตัวนี้เนาะ
แม่สาวทองแรก
แม่สาวตัวนี้ท้องไป
บอครับผสมเคสามหนึ่งแยกเพศไว้
ตัวตัวนี้ผสมเค สามหนึ่งเนาะ
แยกเพศไว้ครับ
อ่ะ ผสมแบบแยกเพศไว้พี่น้องป้าพี่น้องแข้งขาใหญ่บักคักเลยครับพี่น้องนี่ อ่าเป็นสี อ่าแดงซ้ำๆเลยเนาะ
แดงเข้ม
แดงเข้มหนอกตั้งหลังตรงลำตัวยาวมากครับพี่น้องดูโคนหาง
ไทยไง
<laughs> โอ้สุดยอดของงัวงามแล้วครับตัวนี้
งาม
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกลบอยู่แล้วครับ
สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกลบครับแข้งขาใหญ่ นมซีป่ะครับ
นุ่มซีครับ
นมซีไม่มีติ่งเนาะ
ครับไม่มีติ่งครับ
ไส้เกรดประกวดเลยครับพี่น้องงัวตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย เนาะ
แมนครับ ซี วายศูนย์เก้าหกผสมกับ
อ่าผสมกับ ช็อกโกแลต แบบแยกเพศ
บอแมน เค เอฟ เคเอฟสามหนึ่ง
เคแบบแยกเพศเนาะ
ครับ
นี่ครับเนี่ยหางลามดีครับ
ครับ
อ่า เป็นคลิปเร่งด่วนนะพี่น้องใส่ใหญ่ๆแบบนี้ ได้ของใหญ่มากเปล่าเปิดเลยครับพี่น้องให้พี่น้องแบ่งปันกันไปเลี้ยงสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับไซส์ใหญ่ยักษ์
ครับ หัวโล้นสวยตัวนี้
อ่าผสมจักมือแล้วครับ
โอ้ครับผสมได้ผ่านรอบครับ
ผ่านรอบเนาะผ่านรอบแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอานะครับพี่น้อง
ครับ แบบแยกเพศ
แต่ว่าตัวนี้เป็นแม่สาวถ้าท้องกับท้องแรกเนาะ
เล็บขาแข็งดีครับ
อ่านี่ครับเล็บสวยครับเล็บนี่แข้งขาใหญ่ครับนมสีไม่มีติ่ง
จับหนอกสวย
พี่น้องหนอกตั้งหลังตรงลำตัวยาวสูงเบียดเบียดไปร้อยห้าสิบเนาะ
ครบเครื่อง
โอ้ใส่ไงตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่คู่
เปิดไปหกหมื่นห้าครับ
หกหมื่นห้าไม่ตะกี้มันเป็นแสนหมดนี่ตัวนี้
ครับ ให้เกษตร เนี่ย
ตะกี้มีหลักแสนนะครับพี่น้องตัวใหญ่ขนาดนี้
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกอย่างดีแสนกว่าแสนสี่แสนห้าหมดแล้วตะกี้
ซี วายครับลูกพ่อพันธุ์ ลูกพ่อพันธุ์ในตำนานเลยครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่า
เชื่องครับตัวนี้
อ่ะพี่น้องเชื่องเชื่องนะครับเป็นงัวใหญ่แต่เชื่องครับ
เชื่องหู หู
หนาๆตันๆเลย
จับได้บายได้ครับ
อ่า พี่น้องเชื่องเชื่อง
จับได้บายได้รับประกันเลย
ครับแข้งขาใหญ่ยักษ์เลยครับพี่น้อง
หู ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ
ไปเบิ่งอีกตัวครับมัน
แม่งตัวนี้เฮงยักษ์เลย <laughs> เปิดแดงเข้มสูง
ตัวนี้แดงเข้ม ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกๆเนาะ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
มีใบมีหลอด
มีใบเอกสารใบหลอดครบถ้วนนะครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องเบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้องปูสาดนอนได้เลย
ครับ อืม แตก แดงเข้มสีดี
สถานะคือทองพร้อมตัวนี้
รับประกัน ท้องสองเดือนกว่า
เป็นแม่สาวทองแรก
ท้องเคหกแปด
ลูกช็อกโกแลตทองกับเคหกแปด
ครับ
สองเดือนกว่า
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องยาวใหญ่นี่
อ่ะย่างกลับมาเบิ้งครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้ใหญ่ยาวคือกันครับพี่น้องนี่
งาม ถ่ายไง
แต่ว่าตัวนี้ทองนะครับพี่น้องเบิ้งโคนหาง ไซส์ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ สูงร้อยห้าสิบครับ อ่า พี่น้อง สีแดงเข้มนะครับตัวจริงสีแดงเข้มมากครับพี่น้องมันจะคือฟังฟังนั่นนะครับพี่น้อง อ่ะ ตรงนี้อาจจะย้อนแสง นี่ครับพี่น้อง อ่าใสใหญ่ยักษ์ลูก ลูกอ่าตัวนี้ลูกช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลตครับช็อกโกแลต
ท้องกับเคฟ อ่า
เคหกแปดครับ
หกแปดสองเดือนกว่าครับพี่น้อง
ตรวจท้องมีคลิปตรวจครับ
แข้งขาใหญ่มากครับ
อ่างไง เล็บ
อ่ะพี่น้องเมืองไทยเมืองไกลๆครับพี่น้องนี่
งามงัวตัวนี้บอกเลยบ่ผิดหวังครับนี่
โอ้งามคูง่วงงามคูพี่น้องหรือสิยกทั้งสองตัวนี้ก็ได้แห่งดีเนาะ
งานครับมัน
เอาตัวนี้เปิดราคาก่อนตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้ท้องดีกีหัวโล้นธรรมชาติเปิดไว้แปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นเก้าตะกี้บ่ได้ราคานี้ได้พี่น้องมีแต่แสนกว่าครับงัว
ตะกี้แสนห้า
เรากับสาวทองแรกหัวโลนธรรมชาติ
มีใบทุกตัวนะครับนี่
อ่าเอกสารใบหลอดมีครบทุกตัว
ลูกช็อกโกแลต
ครับพี่น้อง
ผสมเคฟนี่ใบ
ตรวจท้องเรียบร้อยพี่น้องว่ามั่นใจตรวจซ้ำได้นะครับพี่น้องเอาให้พี่น้องสบายใจเลย
งานครับ
ลูกช็อกโกแลตท้องกับเคฟหกแปดสองเดือนกว่า ไซส์ใหญ่ยักษ์เลย
ตัวนี้งามครับ
แปดหมื่นเก้า ตัวนี้ก็ของแท้ครับพี่น้อง
ถ่ายรอบๆเพิ่น
ตัวนี้หกหมื่นห้าทีนี่
แม่นหกหมื่นห้าไหม
ใหญ่ใหญ่พอมันกันเนาะ
ถือไง ตัวนี้ก็แปดหมื่นโอ้ยไงงาม
ใหญ่ซ้ำกันเลยครับพี่น้องแต่ว่าตัวหนึ่งได้ทองนะครับพี่น้องเอา ตัวนี้ผสมแล้ว ผสมเคฟเนาะตัวนี้เนาะ
ครับยก
เคฟสามหนึ่ง
ขันยกนี่รถได้หลายครับ
ถ้ายกสองตัวตัวหนึ่งแปดหมื่นเก้าตัวหนึ่งหกหมื่นห้า
มันคู่กัน แม่น
ตัวนี้หกหมื่นห้านะครับพี่น้องหกหมื่นห้าไซส์ใหญ่ๆ อ่ะพี่น้องชมกันไปยาวๆครับพี่น้องนี่ วัวงามเกรดประกวด นี่ติดฟ้าใหม่พี่น้อง จักตัวสองตัวแห่งดีครับพี่น้องซ่ามันคือ
เอาแบบ ง่ายๆไปจังซี่เนาะ
อ่าซ่ามันพ่อซื้อได้ครับพี่น้อง
เสียดายงัวแท้วะ
นี่
ราคาไหม
<laughs> ขายไปเสียดายไป <laughs> กูตา
เสียดายเสียดาย
บ่รู้ว่าจะหาได้แบบนี้อีกบ่
บ่มีซื้อขายแล้วหาหาซื้อบ่ได้
เนาะ บางทีขายแล้วก็เสียดายน้ำนะครับพี่น้องเพราะว่า
แม่น
<laughs> มันหาบ่ได้แบบนี้ครับราคานี่
ราคานี้บ่มีหรอก
ตัวนี้นะครับแม่สาวท้องแรก อ่ากับเคฟหกแปดนะครับ ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้อง
หางอิหยังดีหมด งัว
บ่มีตำหนิจักหม่องเลย
แม่นรับประกันให้คุณตาฟาร์มเลย
ตัวนี้เปิดราคาอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้อง แปดหมื่นเก้าพัน ส่วนแม่นี้นะครับเป็นวัวสาวผสม เค เอฟ สามหนึ่ง เปิดไปที่ หกหมื่นห้าพันรับประกันว่าใหญ่ยักษ์ทั้งคู่ครับพี่น้อง
คู่นี้ ไงยากงามบ่งามบ่เงินบ่ใหญ่บ่เงิน
บ่ใหญ่บ่เงินบ่
งาม
อ่ามีตำหนิกับกับบ่เงินครับพี่น้องนี่เอา
แม่น
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องนี่ไซส์ใหญ่ยักษ์แบบนี้
รับประกันเลย คู่นี้
อ่ะนี่ครับ
คัดมาคักเลยนี่
โอ้เกรดประกวดเลยครับพี่น้อง งามงามงามตัวนี้หกหมื่นห้าพันครับต่อรองได้หลายเติบได้ครับพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีถ้าพี่น้องเอาแบบแพ็คคู่แห้งรถได้หลายครับพี่น้องเบิ่งใส่ใหญ่ๆงามๆแบบนี้ครับพี่น้อง
ต่อรองเลยฟรี
หาบ่ได้แล้วครับพี่น้องราคางัวเฟรมนี่แล้วก็ราคาหลักหกครับ อันนี้หลักแปดครับพี่น้องหลักแปดคือทองแล้วนะครับ ท้องแล้วรับประกันท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจพี่น้องไม่มั่นใจตรวจซ้ำได้
วัวงามคู่
วัวงามคู่ครับใส่ใหญ่ยักษ์เลย ไอ้ใหญ่อลังการงานสร้างครับพี่น้อง เอาเป็นคลิปเร่งด่วนครับพี่น้องผู้ใดโทรท่านกับท่านนะครับพี่น้องโดนๆจังสิเห็นได้มาแบบนี้เนาะ
แม่นครับโอ้ค่อยมี
ก็บ่รู้ว่าสิหาได้แบบนี้บ่ได้พี่น้องราคานี้อ่ะนี่ครับพี่น้องสวยๆเลยครับพี่น้องนี่โอ้ย
ปาด
สะออนสะออนงัวงามใหญ่ครับพี่น้องอย่า
งาม
อ่ะทายสองตัวพี่น้องเบิ่งเลย
บ่คันหาหญ้าแล้วแบบนี้
<laughs> มันหาหยาปัญญังเหรอพี่น้องซ้ำซื้อสองได้สามเนาะ
แม่น
ตัวหนึ่งแปดหมื่นเก้าตัวหนึ่งหก
ครับ ตัวนั้นก็น่าจะติดแล้วนั่นครับ
หมื่นห้า กระแสนกว่าบาทเนาะ
ครับแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทกับราคานี่นะครับสุดคุ้มเลยครับพี่น้องซื้อสองได้สามกับงัวใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ ปกติตัวเดียวกับมีหลักแสนครับ นี่
ตัดสินใจซื้องามไปเลย
แมนครับ ถ้าตั้งใจว่าสิเลี้ยงงัวเนาะ
เบิ่ง แม่นครับ
เอาตัวใหญ่ๆงามๆแบบนี้ครับจังบ่ขันเกี่ยวหญ้าครับพี่น้องนี่ ดูออกมากับตัวใหญ่ เอาสุดท้ายนี่ก็โชคๆประมาณนี้ก็ครับพุทธะ
นะ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ